รอนปั๊มสี่สองทุ่มกรมสรรพากรซอยอารี งานกรมสรรพากรสองทุ่มซอยอารีครับรอนปั๊ม ไม่น่าภายในนะสรรพากรเหรอ วันเสาร์ คอนดูดีโซ งาน Hot on Ground of the Year ที่เซ็นทรัลเวิลด์ครับงานใหญ่ หกโมงเย็นถึงสี่ทุ่มครับโจว่านเมโลดี้โซ ออฟหกตอนนี้ งานนะคือปกติ Hot on Ground จากเซ็นทรัลใช่ป่ะปีนี้เป็น Hot on Ground of the Year ครับรวมรวมรวมศิลปินอ่ะ หกโมงหกโมงถึงสี่ทุ่มเซ็นทรัลเวิลด์วันเสาร์ อาทิตย์มินิคอน
ตอนเช้าอ่ะ ตอนเช้าเดินแบบ
ยังไม่มีไม่มีลงครับ
ตอนเช้า
กล่าวรอนกล่าวว่าแม่สวัสดีครับ รอนกล่าวว่าวันวันที่ วันที่สิบแบบมินิคอนมันต้องไปบล็อกก่อนอยู่แล้วไม่งั้นไม่ได้เพราะว่าเราเต้นเราอะไรด้วยไงยังไม่ได้ซ้อมงานหนักนะเนี่ยมินิคอนไม่ได้ สิบคอมมูเฉยๆยังไม่รู้ครับไม่รู้ว่าตารางงานยังไม่ได้บอก ฮะ จริงเหรอเฮ้ยการ ผักเน่าเหรอวะ เฮ้ย
เนี่ยตอนนี้ต้องรีบกลับไปเก็บเพราะมันฟ้อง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 พี่จิขโมย
ไม่เป็นไรเราขโมยของพี่จีบ่อย ก็ยังขโมยได้แล้วกัน ขโมยหมด
แต่ตอนนี้เชอรี่ค่ะอะไรขึ้นหมดแล้วอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ออกมากินข้าวก่อนไงเลยเก็บ
แต่ไม่ดีว่ะ
คนเดียวเลยแล้วเราไปรดน้ำ
รอนถ่ายคลิปรอนถ่ายคลิปมาประมาณสิบสอง สิบสามคลิปอะเราลง YouTube ไม่เป็นอะเอามาฝากถ่ายถ่ายเองเลยอะ ถ่ายเองเลยอะรายงานเองเลยอะ เออจริงๆอยู่ในอยู่ในอยู่ในกล้อง ไม่ใช่พี่ตาลนะ ไม่มี <laughs> รถไฟแบบวิ่งสี่ร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงอ่ะรถไฟอ่ะเร็วมากอ่ะนั่งอยู่แบบว่า นั่งได้ นะ กลับมาจากเซี่ยงไฮ้ไปไปที่สนามบินแล้วปกติสี่สิบห้านาทีอ่ะ นั่งเจ็ดนาทีถึงอ่ะแต่ว่าเร็วมาก ดูหน้าดิ <laughs> อ้วนมาก ผมไปเที่ยวเลยครั้งเนี้ยไม่ได้เหมือนไปทำงานเลยอะตลกอ่ะ
เที่ยวไหนอะรอน
ไงนะครับ ไม่ก็ไปแค่นี้ฮะ อากาศมันหนาวอากาศมันหนาวหนาวมากที่นี่ครับ ไม่อยากกลับเลยอ่ะ อากาศ ฮะ ใครอะ ลิขิต
แอดมินน่ะแอดมินน่ะ
เอาเหรอไปทำอะไรอะ
ไปกับครอบครัวเขาอะลูก
เขามาดูปะวะ
เขาบอกเขาจะไปเขาบอกเขาจะดู
เดี๋ยวว่าดัง พ่อ
เรื่องไงออกไปเลยลูก
ไป เราไปข้างนอกกันเถอะ ให้แม่ถือ ถือเสาไปด้วยดิหนักอ่ะ ไปดีกว่า ซื้อแว่นมายี่สิบอันอ่ะ
ใส่หัวเลยเป็นแว่นใหม่แล้ว ยี่สิบอัน
รอวันที่